สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ วัดมณีวงศ์นะครับ เป็นวัดในพระพุทธศาสนานะครับ เป็นวัดพุทธนะครับในจังหวัดนครนายกนะครับ ก็ที่เข้ามาดูครับก็เข้าไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับ พระอุโบสถไม่ได้ใหญ่โตโมโหลานอะไรนะครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็เป็นถ้ำด้านใน ฝั่งโน้นนะครับ เป็นถ้ำพญานาคนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพญานาคนั้นมีความสำคัญ อะไรกับพระพุทธศาสนานะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในนะครับว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน นะครับ และก็สาเหตุที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชมวัดนี้เยอะนะครับมาจากถ้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมนะครับ ข้างในนะครับมีชื่อว่าอุทยานปฏิบัติธรรมพระไทยนเรศ
อยู่ได้กี่เดือนนะแม่นะพี่นะ
หลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาส ใช่ครับ อยู่บุรีรัมย์ครับ
โอ้บุรีรัมย์อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอกระสังครับหลวงพ่อ
ไปสั่งกัน
ครับ
สาธุครับ
ตรงนี้ก็เรียกว่าขุมทรัพย์นะครับ ซึ่งจะมี ทั้งสร้อยคอทั้งเข็มขัดนะครับ เป็น ทองคำปลอมนะครับ น่าจะปลอมแหละ ถ้าแท้คงอยู่ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกมั้ง นะครับ เยอะมากเลยครับนี่ มีตู้เขาเรียกอะไรอ่ะ ตู้สมบัตินะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ตรงนี้นะครับ เหลืองอารามไปด้วยทองทั้งนั้นเลยครับ